สวัสดีค่ะพบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ 3 สิงหาคม 2567 นะคะ วันนี้แอดก็ได้นำแนวทางมาแบ่งปันกันเช่นเคยค่ะ ซึ่งจะลงให้ 2 EP นะ ก็คือ EP ที่ 3 และ 4 นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 3 ของงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 นะ แนวทางนะคะก็จะมีแนวทางของล็อคพารวยนะคะ แนวทางของคนแบกเลขหรือว่าคนแบกโลกหรือว่าชายชูเลขนะคะ หลายคนก็เรียกต่างกันนะ แนวทางของผังเลขเด็ด แนวทางของหนุ่มหวยล็อตแนวทางของเลขเจาะใจลุงหวัง แนวทางของแม่ตะเคียนดังให้โชคนะคะ แนวทางของขุนพันนำโชค แนวทางของฟ้าบันดาลทรัพย์แล้วก็แนวทางเลขดับแอดเก้นะคะซึ่งในประมาณ3ฉบับนะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันนะคะ เริ่มที่แนวทางของล็อคพารวยนะคะงวดที่แล้วนั้นแอดลงให้อยู่ใช่ไหม ก็เข้าตัวไหนเข้า 602 ตัวบนเข้าตัวกลับนั่นเองเข้าล็อก 6 นั่นเองนะคะ แล้วสำหรับในงวดนี้นะคะ ล็อคพารวยให้มาเรียบร้อย มีใครที่รอไหมเจ้านี้ลงให้ประจำนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ ให้มาจนถึง ล็อก0เลยนะคะล็อก1ถึงล็อก0เนาะ ล็อก1ก็จะมี 1 2 1 4 1 6 1 9ล็อก2นะ2 2 2 4 2 6 2 9นะคะล็อก3ก็จะมี3 2 3 4 3 6 3 9ล็อก4นะ4 2 4 5ไม่มี4 4 4 6 4 9นะคะล็อก5นะคะก็จะมี5 2 5 4 5 6 5 9นะ ล็อก6นะคะ6 2 6 4 6 6 6 9ล็อก7 7 2 7 4 7 6 7 9ล็อก8นะ8 2 8 4 8 6 8 9นะคะล็อก9ก็จะมี9 2 9 4 9 6 9 9และล็อก0นะ0 2 0 4 0 6 0 9ตามนี้หรือแคปหน้าจอไปก่อนก็ได้นะคะกว่าแอดจะอ่านหมดเนาะ <laughs> งวดนี้นึกกันนะคะว่าล็อคพารวยจะเข้าอีกไหมนะคะท่านที่รอที่ตามอยู่ลงให้เรียบร้อยเลือกล็อกไหนก็เอาที่เราชอบเลยนะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของผังเลขเด็ดนะคะสำหรับผู้ที่แล้วแอดลงให้อยู่ก็เข้าที่เป็นเลขเด่น9ใช่ไหม ใช่ไหมคะ และได้ที่เป็น9 4 2ตัว ล่างตรงๆเลยใช่ไหมสำหรับในงวดนี้นะคะผังเลขเด็ดให้มาแนวทางเด่นที่2 1 4 8นะคะ2ตัวให้มาเด่น2ก็จะมี2 0 2 3 2 5 2 6 2 7 2 9นะเด่น4 2ตัวนะคะก็จะมี40 43 45 46 47 49นะคะล็อก8นะก็จะมีไม่ใช่ล็อก8สิ เด่น8นะคะก็จะมี80 83 85 86 87 89เนาะแล้วก็เด่น1นะคะก็จะมี10 13 15 16 17 19นะคะงวดนี้ผังเรื่องเนี่ยจะเข้าอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะท่านที่เราที่ตามลงให้เรียบร้อยนะคะแนวทางหาได้ที่หน้าปก EP ได้เลยต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแนวทางของ ท่านไหนเนาะนี่คนแบกเลขคนแบกโลกหรือว่าชายชูเลขนะคะต่างคนก็ต่างเลขต่างกันนะคะ สำหรับในงวดที่แล้วนะลงให้อยู่ใช่ไหมก็เข้าที่เลข0เนาะ0อยู่ที่หลัก10บนนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้ได้มาเรียบร้อยนะคะเด่นที่2 7 9นะคะเจ้านี้นะสามารถมาได้ทั้งบนทางล่างนะคะเลขเด่นนะคะงวดนี้จะเข้าอีกไหมเราก็ลุ้นกันนะคนแบกโลกคนแบกเลขหรือว่าชายชูเลขนะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ หนุ่มหวยล็อตนะคะสำหรับในคู่ที่แล้วนั้นแอดลงให้อยู่ก็เข้าแนวทางเลขเด่น6นะคะแล้วได้60 2ตัวบนเข้าตัวกลับนั่นเองในงวดนี้ให้มาเด่นที่0กับ9นะ2ตัวและ3ตัวนะคะก็จะมี703 793 01 03 05 06 08 91 93 95 96และก็98นะคะงวดนี้จะเข้าอีกไหมก็ลุ้นกันนะคะหนุ่มหวยล็อตนะต่อไปค่ะก็จะเป็นแนวทางของเลขเจาะใจลุงหวังนะคะงวดที่แล้วแอดลงให้อยู่ใช่ไหมก็เข้าที่เป็นแนวทางเลขรอง4นะคะและได้49 2ตัวล่างเข้าตัวกลับนั่นเองนะคะสำหรับในงวดนี้ได้มาเรียบร้อยนะคะแนวทางก็ให้เด่นบนล่างที่5กับ9เด่นสุดที่5นะคะ2ตัวให้มานะก็จะมี52 54 57 58 92 94 95และ97นั่นเองนะคะแล้วให้3ตัวมา1ครั้งเหมือนเดิมนะก็คือ5 954นะคะงวดนี้ลุ้นกันว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะเลขเจาะใจลุงหวังเจ้านี้แอดลงให้ประจำนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของแม่ตะเคียนทองให้โชคนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นเข้าไหมต้องบอกว่าให้แนวทาง60ล่างใช่ไหมแต่ว่าไปขึ้นบนถ้าใครกันไว้ก็จะได้ใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้ต้องบอกว่าให้มาแนวทางบนล่างนะคะแนวทางบนเด่นที่9รอง135นะคะ2ตัวเน้นที่90 91 94และ96นั่นเองนะคะแล้วก็ในทางล่างนั้นเด่นที่5รอง137นะคะสองแล้วก็ให้เน้นที่51 53 54 57และ50ท่านใดที่ไม่ชอบจับคู่ให้นะรูดวิ่งเอาเลยก็ได้นะคะงวดนี้ลุ้นกันว่าจะเข้าอีกไหมแม่ตะเคียนทองให้โชคนี้นะต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของ ขุนพันนำโชคนางงวดที่แล้วแอดไม่ลงให้ใช่ไหมคะเลยไม่นำมาเปรียบเทียบนะแนวทางไหนที่ไม่ได้เปรียบเทียบนะคะก็คือไม่ได้ลงในงวด ที่แล้วนะคะ สำหรับในงวดนี้ขุนพันนำโชคให้มาแนวทางเลขเด่น5ตัวนะ1 2 6 7 9เด่นสุดที่6รอง7นะให้ชุด2ตัวและ3ตัวมาแคปหน้าจอไปนะ2ตัวนะคะก็จะมี60 61 62 67 68 69 70 71 72 77 78และ79นะคะแล้วก็ชุด3ตัวลุ้นกันว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะขุนพันนำโชคท่านที่ตามหาลงให้เรียบร้อยนะต่อไปนะคะก็จะเป็นทางของฟ้าบันดาลทรัพย์นะคะงวดที่แล้วลงให้ใช่ไหมแต่หลุดไปสำหรับในงวดนี้ฟ้าบันดาลทรัพย์ให้มาเด่นที่6กับ8นะเด่น6ให้2ตัวมานะ62 69 16และ46นะคะแล้วก็เด่น8ให้2ตัวมาก็จะมี83 85 08และ78ตามนี้นะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าก็ลุ้นกันนะฟ้าบันดาลทรัพย์นะคะ เรามาที่แนวทางของเลขดับหรือปิดท้ายที่เลขดับของแอดเกซึ่งได้มาประมาณ3ฉบับฉบับแรกนี้นะคะก็จะเป็นดับล่างทำมือนะคะในงวดนี้ให้ดับล่างทำมืออยู่ที่3นั่นเองนะงวดที่แล้วแอดไม่ลงให้นะเลยไม่ได้มาเปรียบเทียบนะคะงวดนี้จะผ่านไหมเราก็มาลุ้นกัน แล้วก็เรามาดูแนวทางฉบับที่2ก็จะเป็นดับบนนะคะงวดที่แล้วแอดเก้ให้ดับบนที่7ผ่านไหมผ่านนะในงวดนี้ให้ดับบนที่5นะคะจะผ่านอีกไหมเราก็มาลุ้นกันนะแล้วก็ฉบับที่3ก็จะเป็นดับล่างนะคะแอดแก้งวดที่แล้วให้ดับล่าง4ผ่านไหมไม่ผ่านนะเพราะว่าออก94เลข4ไปอยู่ที่ หลักหน่วยล่างนั่นเองนะคะในงวดนี้แอดเก้ให้ดับล่างที่0นะคะก็งวดนี้จะแก้มือได้ไหมเราก็มาลุ้นกันนะคะสำหรับเลขดับนะจะลงไว้ที่ท้าย EP แต่บาง EP อาจจะไม่มีนะคะสำหรับแนวทางไหนที่อาจนำเสนอผิดพลาดแอดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 3 ของงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2567 นะคะ ท่านใดที่ดูแลชอบแอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ